สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีตุลในช่วงของปักแรกเดือนกุมภาพันธ์ 2566 กันนะคะ เพื่อนๆชาวราศีตุลค่ะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กันยายนไปจนถึง 22 ตุลาคมนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณนะคะ มาเริ่มกันนะคะในส่วนของอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีตุลค่ะ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็เด้งออกมา1ใบแล้วนะคะ Eight of Wands ค่ะ แล้วก็ Queen of Swords นะคะที่ผ่านมานะคะในเรื่องการทำงานของคุณนะคะ เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ทั้งงานหลักงานรองงานเสริมนะคะ งานราชงานหลวงมาหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยมีในเรื่องของการจัดการในการทำงานที่ค่อนข้างดีค่ะ มีการปลีกตัวนะคะ หาเวลาให้กับตัวเองในการที่จะทำงานอดิเรกหรือเวลาส่วนตัวมากขึ้นด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีตุลเลยนะคะ มีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านการงานเข้ามานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะต้องมีการรับมืออะไรค่อนข้างเยอะสักหน่อย แต่ว่าชาวราศีตุลก็ถือว่าทำผลงานได้ดีทีเดียว มาดูกันนะคะในส่วนของพลังงานภาพรวมของชาวราศีตุลค่ะ ในช่วงปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นะคะ Your commitment is being tested นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึงความเหนื่อยล้านะคะ เพราะว่าในการทำงานที่ผ่านมาของคุณเนี่ย คุณทุ่มเทอย่างหนักมากทีเดียวนะคะ แล้วมันก็อาจจะยังไม่ได้เห็นในเรื่องของผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ที่คุณคาดหวังรอคอยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของปักแรกเดือนกุมภาพันธ์คุณอาจจะรู้สึกท้อถอดใจได้นะคะ แต่ไพ่ก็อยากจะบอกคุณว่าคุณรออีกสักนิดหนึ่งนะคะ เนี่ย มันเป็นแค่บททดสอบใจคุณเท่านั้นแหละนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีติดขัดอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอให้คุณเข้มแข็งค่ะ เชื่อมั่นในความสามารถของตัวคุณเองนะคะ แล้วทำให้ดีที่สุดค่ะ ยังไงผลลัพธ์ดีแน่นอนนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ในเรื่องของ การทำงานนะคะ ในช่วงของปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินของชาวราศีตุลได้ไพ่เดิมเลยนะคะยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะสำหรับชาวราศีตุลค่ะโอ้แล้วมีการแบ่งเวลาที่จะไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมด้วยนะคะในช่วงนี้แต่มองว่าในเรื่องการทำงานเนี่ยมันมีอุปสรรคเข้ามาเป็นบททดสอบใจคุณนะคะแล้วก็มีในสิ่งที่คุณทำได้ดีอยู่แล้วด้วยเป็นพื้นฐานนะคะแต่ด้วยความที่มันเข้ามาจากหลายทิศหลายทางนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของยศตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะได้งานหลักงานใหญ่เข้ามาพิสูจน์ใจอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยท้อใจลังเลใจอยู่บ้างว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะชาวราศีตุลนะคะก็จะพยายามดึงพลังงานที่ดีของตัวเองกลับมาใช้นะคะในการทำงานค่ะเตยยังเห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจที่ดีของคุณในการที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้การทำงานอาชีพการงานของคุณมั่นคงและราบรื่นขึ้นบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีการแบ่งเวลาที่จะไปศึกษาอะไรอย่างเต็มที่มีการทดลองนะคะที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำด้วยนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณนั่นแหละนะคะถึงแม้ว่าในตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์อะไรใดๆก็ตามนะคะในเรื่องของการเงินค่ะงานเยอะแน่นอนค่ะว่าในเรื่องของรายรับก็มีเข้ามาเยอะเช่นกันนะคะเพียงแต่ว่ามันก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ออกไปด้วยนะคะแต่ก็ยังอยู่ในเรื่องของความสภาพคล่องนะคะที่ดีคุณยังคงจัดการและ balance ได้นะคะแต่ในเรื่องของการจัดการและการ balance ตรงนี้นะคะจะต้องมีการ จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะสำรวจค่าใช้จ่ายรายรับของคุณบ้างนะคะคุณจะได้เห็นว่าคุณจะต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะใน วิธีการในการใช้จ่ายใช้สอยอย่างไรได้บ้างนะคะคุณก็จะเห็นในเรื่องของตัวเงินเงินเก็บเงินก้อนได้มากขึ้นนะคะก็ประมาณนี้สำหรับชาวราศีตุลในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เรามาต่อกันนะคะในส่วนของ ความรักของคนโสดชาวราศีตุลนะคะในช่วงปักแรกเดือนกุมภาพันธ์Queen of Swords ออกมาอีกแล้ว3รอบแล้วนะคะ Six of Pentacles ค่ะ แล้วก็โอ้โห The Tower ค่ะ เตยคิดว่าชาวราศีตุลคนโสดเนี่ยอาจจะมีการได้ทำความรู้จักพูดคุยกับใครบางคนนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีการทำความรู้จักสานสัมพันธ์นะคะพูดคุยกันมานานแล้วด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ถูก พัฒนาความสัมพันธ์ไปไหนนะคะเหมือนถูกแช่แข็งอยู่นิ่งๆเงียบๆกันไปนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของสถานะทางสังคมหรือปัจจัยอะไรบางอย่างที่คุณทั้งคู่อาจจะยังไม่สามารถที่จะมีความชัดเจนหรือมีการพัฒนาอะไรใดๆต่อกันได้บางคนบางท่านอาจจะมีในเรื่องของ condition ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือในเรื่องของระยะทางนะคะบางคนบางท่านอาจจะเผชิญหน้าอยู่กับในเรื่องของอะไรใดๆก็ตามเกี่ยวกับกฎหมายนะคะอาจจะมีพันธะสัญญากับครอบครัวเดิมความรักความสัมพันธ์เดิมอยู่ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณการทำความรู้จักเรียนรู้ความสัมพันธ์ใหม่ๆตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถูกพัฒนาหรือมีความเข้มแข็งอะไรต่อกันมากขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามเตยยังมองว่าการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันยังคงมีอยู่นะคะสามารถที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะแล้วในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่คุณเองก็คาดไม่ถึงด้วยนะคะอย่างไรก็ตามในตอนนี้อย่าคาดหวังอะไรมากจะดีที่สุดกลับมาโฟกัสในสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำและเป็นประโยชน์กับชีวิตของตัวคุณนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงินนะคะอย่าเพิ่งเอาความทุกข์ใจไม่สบายใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะมาทำให้คุณล้มเลิกท้อถอยกับในเรื่องของการทำงานหรือการใช้ชีวิตของคุณจะดีที่สุดนะคะใครนะคะที่เคยไปสาบานไปบนบานศาลกล่าวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แนะนำให้คุณแก้บนซะให้เรียบร้อยนะคะใครนึก ไม่ออกนะคะว่า ไปขอพรที่ไหนมานะคะแนะนำให้แก้บนกลางแจ้งได้เลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีในการที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมีการพัฒนากันได้มากขึ้นนะคะหรือถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นทุกข์มากกว่าสุขนะคะแนะนำให้ปักนี้ละค่ะเดินออกมาได้แล้วนะคะเพราะถ้าคุณไม่เดินออกมาในปักนี้เนี่ยยังไงก็ตามในอนาคตคุณก็จะต้องเดินออกมาอยู่ดีนะคะพักผ่อนค่ะในช่วงนี้รักตัวเองเอาไว้ก่อนสำหรับชาวราศีตุลคนโสดนะคะ เรามาต่อกันนะคะในส่วนของ ความรักของคนที่มีคู่ชาวราศีตุลนะคะในช่วงของปักแรก เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ค่ะFour of Wands นะคะ โอ้ Knight of Cups นะคะ แล้วก็ Chariot ค่ะค่อนข้างที่จะเด่นชัดในเรื่องของระยะทางนะคะคุณทั้งคู่เนี่ย มีพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกัน มีความมั่นคงต่อกันนะคะไม่ว่าในอดีตจะเคยไกลกันหรือในปัจจุบันมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะต้องทำให้คุณทั้งคู่ไกลกันในอนาคตนะคะแต่ยังไงเตยมองว่ามันจะมีการปรับเข้าหาและเข้าอกเข้าใจต่อกันมากขึ้นนะคะในปักนี้นะคะถ้ามีเรื่องของระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาเนี่ยจะมีการจัดการนะคะที่ลงตัวต่อกันมากขึ้นนะคะหมั่นมาเยี่ยมมาหากันหรือมีการ communication ต่อกันมากขึ้นนะคะก็ยังคงประคองสถานการณ์ความสัมพันธ์ไปได้ต่อนะคะในระยะยาวนะคะส่วนในเรื่องของการลงทุนร่วมกันการซื้อบ้านการซื้อรถการซื้อของชิ้นใหญ่ร่วมกันยังคงเป็นไปได้ดีราบรื่นนะคะคุณทั้งคู่จะเป็นคู่ที่ support ทั้งในเรื่องของกำลังใจกำลังเงินนะคะต่อกันนะคะก็ถือว่าเป็นพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ดีมากๆทีเดียวนะคะ โอเคมาต่อกันในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีตุลค่ะ วิธีการทำบุญเสริมดวงของคุณนะคะ Knight of Cups นะคะแล้วก็ Knight แล้วก็ King of Cups ค่ะ ในปักนี้นะคะวิธีการทำบุญเสริมดวงของคุณนะคะคือการกรวดน้ำค่ะคุณจะทำทานนะคะด้วยการถวายสังฆทานด้วยน้ำดื่มบริจาคน้ำดื่มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะปล่อยปลาก็ได้ค่ะตามแต่ที่คุณสะดวกได้เลยแต่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะก็อย่าลืมที่จะแผ่เมตตาและกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะจะทำให้คุณเบาขึ้นนะคะสบายใจมากขึ้นนะคะในจุดนี้ โอเคค่ะเรามาต่อกันนะคะในส่วนของเลขมงคลเลขนำโชคให้กับชาวราศีตุลกันนะคะในปักนี้ค่ะ Five of Wands นะคะแล้วก็ Judgment หมายเลข20นะคะ520นะคะเป็นหมายเลขที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีการเคลียร์สมองนะคะมีความคิดไอเดียที่แจ่มใสขึ้นแล้วคุณจะเห็นทางเดินของชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้นว่าคุณควรจะเลือกเดินทางไหนนะคะ หมายเลขของ520นะคะ มาปิดท้ายกันนะคะในส่วนของ Angel Answer ค่ะ Angel Answer อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลในช่วงปักแรกเดือนกุมภาพันธ์ Communicate clearly ค่ะ คุณอยากจะให้ความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางไหน คุณอยากจะตั้งเป้าหมายชีวิตการทำงานการเงินนะคะเป็นอย่างไรนะคะขอให้คุณพูดขอให้คุณสื่อสารค่ะ อาจจะตั้งเป้าหมายด้วยการพูดนะคะในสิ่งที่คุณต้องการออกมาในแต่ละวันนะคะอย่างเช่นตื่นนอนมานะคะคุณก็พูดในสิ่งดีๆสิ่งที่คุณต้องการมันจะเป็นกฎแรงดึงดูดที่ช่วยให้คุณเนี่ยดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาหาชีวิตมากขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้ก็หมั่นพูดคุยเคลียร์ใจนะคะ กันให้ลงตัวนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ การประนีประนอม การเข้าอกเข้าใจกันนะคะ มันจะเกิดขึ้นได้จากการสื่อสารที่ดีและเป็นประโยชน์กับความสัมพันธ์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลในช่วงปักแรกเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะเต้ยฝากกดไลค์กด Subscribe ค่ะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเต้ยด้วย เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ